สวัสดีครับผม KablE เองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่สองตัวพัดลมแมนกับร้านพัดลมแมนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเลยครับพัดลมแมนใช้เวลาใช้ค่าวางก็คือสองร้อยนะครับ เลเวลแรก damage หนึ่งร้อยวงสิบห้า cooldown ศูนย์จุดห้าผลักศัตรู ศูนย์จุดห้า อัปเกรดขั้นต่อไปเจ็ดร้อยห้าสิบ เลเวลสอง เพิ่ม damage มาห้าร้อยวงยี่สิบ ศูนย์จุดห้าวิ cooldown ระยะการผลักศัตรู ศูนย์จุดห้าวิ อัปเกรดขั้นต่อไป damage เพิ่มมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ระยะยี่สิบห้า ศูนย์ cooldown ศูนย์จุดห้าวิผลักศัตรู ศูนย์จุดห้าวิ อัปเดตขั้นต่อไปเต็ม damage สามสิบ วงเอียสามสิบ cooldown ศูนย์จุดห้า ระยะผลักศัตรู ศูนย์จุดห้า ยืดตัวตัวต่อไปนะครับ ร้านพัดลมแมน เลเวลแรกสามร้อย สามร้อยยี่สิบห้า วง สิบห้า cooldown ศูนย์จุดห้า ระยะผลักศัตรู ศูนย์จุดแปด ครับขั้นต่อไปหกร้อย เลเวลสอง damage หกร้อยห้าสิบ ระยะยี่สิบ ศูนย์จุดห้าวิ ผลักศัตรู ศูนย์จุดแปดวิอัปเกรดขั้นต่อไป เลเวลสาม damage หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ระยะยี่สิบ cooldown ศูนย์จุดห้าวิ ระยะการผลักศัตรู ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด อัปเกรดขั้นต่อไป สองพันแปดร้อย damage เลเวลสี่ damage สามพันระยะยี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดห้าผลักศัตรู ศูนย์จุดแปด อัปเกรดขั้นต่อไป สี่พัน damage ห้าพันห้าร้อย ระยะสามสิบ cooldown ศูนย์จุดห้าวิ ผลักศัตรู ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด อัปเกรดขั้นต่อไปหกสิบไม่ใช่หกพัน เต็มแล้วครับ เลเวลหก damage หนึ่งหมื่นหนึ่งพันระยะสี่สิบ ศูนย์จุดห้า cooldown ศูนย์จุดห้าวิ ระยะการผลักศัตรู ศูนย์จุดแปดวิ สองตัวครับที่ผมมารีวิว เอผมแนะนำว่าไอตัวที่น่าใช้มากที่สุดก็คือร้านพัดลมแมนสามารถผลักศัตรูได้นี่ครับผลักศัตรูได้ ไอตัวนี้ก็รู้สึกก็สามารถเป็นมือใหม่ได้ครับ แต่ตัวนี้ใช้ดีกว่าครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลยครับ ตัวใหม่มันใช้ดีไงนึงขอเอาเดี๋ยวไปเข้ามาวางด้วยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมลองเดี๋ยวลองวางแต่ร้านพัดลมแมนนะครับ ว่าจะรอดไหมครับ จิ้ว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  ว่าจะรอดไหมครับฟู นี่ครับ นี่ครับ วาง มาดูว่ารอดไหมครับ เว็บระดับยากสุด ไม่ใช่ยากสุดทีระดับ hard ไม่ใช่ระดับในมือนะครับ ผมเสียวตายครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับมันดันได้ครับ มันดันตัวละครอยู่ ปล่อยไปเลย ลองดูว่ามันจะรอดไหมครับ เห็นไหมครับ มันดันอยู่ อันนี้ก็พวกกิกกี้ ตัวเนี้ยใช้ดีระดับหนึ่งได้เลยครับ เดี๋ยวผมตัดตอนตอนบอสออกมาแล้วกันนะครับ เว็บที่ สี่สิบเอ็ด ก็ยังแบกได้อยู่นะครับ ส่วนถ้าเกิดผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ถึงเวฟห้าสิบแล้วนะครับ ทุกคน นี่ไงครับมันดันอยู่นี่มันดันมันดัน นี่ครับมันดันครับ จึ๊บ นี่มันดันครับ มันดันไม่แรงหรอกครับเอาเล่นเอนดิตน่าจะพอช่วยได้อยู่ครับ แต่เป็นน้ำเลย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคน